สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่เรารู้จักนาฬิกา รู้จักเวลา รู้ว่าเข็มสั้น เข็มยาว ใช้ดูนาทีหรือใช้ดูชั่วโมง คราวนี้เราจะมาเรียนให้ลึกกว่าเดิมนะคะ เพื่อที่เรามองนาฬิกาเนี่ย เราจะได้ดูเวลาเป็นเลย จะมีอะไรเพิ่มเติมเราไปเริ่มกันเลย
น้องๆคงไม่เคยเห็นนาฬิกาหน้าตาแบบนี้ในชีวิตจริงใช่ไหมครับ เพราะนาฬิกาแบบเข็มจะมีหน้าปัดเพียงแค่ชั้นเดียว และแสดงตัวเลข หนึ่งถึงสิบสอง เท่านั้น แต่นี่เป็นหน้าปัดสองชั้น คือชั้นแรกมีเลข หนึ่งถึงสิบสอง ส่วนชั้นที่สองมีเลข สิบสามถึงยี่สิบสี่ ครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าการอ่านเวลาแบบไทยเรานั้นมีการอ่านแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามจำนวนชั่วโมงจริงในแต่ละวันด้วยครับ เรียกว่าการบอกเวลาเป็นนาฬิกาครับ น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ในหนึ่งวันแบ่งออกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงแรกเป็นช่วงเวลากลางวัน เริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาครับ เข็มสั้นจะเริ่มเดินจากเลขหกในตอนเช้าไปเรื่อยๆ เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง จนกลับมาสู่เลขหกอีกครั้งในช่วงเวลาเย็นครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วง สิบสอง ชั่วโมงหลัง ซึ่งเป็นช่วงเวลากลางคืน ที่เข็มสั้นจะเดินต่อจากเลขหกในตอนเย็นไปอีก สิบสอง ชั่วโมง และกลับมาสู่เลขหกเพื่อเข้าสู่เวลาเช้าของวันใหม่ครับ
ในหนึ่งวันจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งนาฬิกา และสิ้นสุดวันในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา หรือเมื่อเข็มสั้นชี้ที่เลข สิบสอง ในเวลากลางคืนค่ะ น้องๆสามารถอ่านเวลาแบบนาฬิกาได้ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่ใช้หลักการนับต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบสี่ และคำนึงถึงช่วงเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าเราจะอ่านเวลาแบบนาฬิกากันอย่างไร ตอนนี้เป็นเวลา สิบสอง นาฬิกาแล้วค่ะ ซึ่งหมายความว่า เข็มสั้นเดินมา สิบสอง ช่องแล้วในวันนี้ ต่อไป เข็มสั้นจะต้องเดินวนกลับไปยังเลขหนึ่งบนหน้าปัดนาฬิกาอีกครั้ง ซึ่งการอ่านเวลาแบบนาฬิกา ให้น้องๆนับจำนวนชั่วโมงต่อไปจาก สิบสอง นาฬิกา ซึ่งตอนนี้ก็คือ สิบสาม นาฬิกานั่นเองค่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เพียงแค่เรารู้ว่า ตอนนี้เป็นเวลากลางวัน หรือกลางคืน แค่นี้ก็ทำให้อ่านเวลาเป็นนาฬิกาได้ง่ายขึ้นแล้วค่ะ
เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขสี่กับเลขห้า เข็มยาวชี้ที่เลขสอง ในเวลากลางวันคือ สิบหกนาฬิกาสิบนาที แต่หากเป็นเวลากลางคืนจะเป็นเวลา สี่นาฬิกาสิบนาทีครับ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบ เข็มยาวชี้ที่เลขหนึ่ง ในเวลากลางวันคือ เก้านาฬิกาห้านาที แต่หากเป็นเวลากลางคืนจะเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีครับ
หลังจากนักเรียนดูคลิปจบไปแล้ว มีใครพอจะเข้าใจเรื่องนาฬิกากับเวลามากขึ้นไหมคะ อ่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะพอเข้าใจและมองนาฬิกาก็อาจจะดูออกแล้วว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว แต่หลายคนก็อาจจะยังสับสนแล้วก็ยังจำไม่ได้ คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนเนี่ยมันกลับมาทบทวนกลับมาดูซ้ำกลับมาเรียนรู้ อาจจะใช้ช่วงเวลาที่เราว่าง หรือจะใช้ช่วงเวลาที่เราอยากจะเข้าใจเรื่องนี้จริงๆ เราสามารถกลับมาดูได้ตลอดเลยนะคะนักเรียน ในคลิปนี้เนี่ยคุณครูไม่ได้ลบทิ้งเลย เราจะกลับมาดูอีกสักสามรอบสี่รอบห้ารอบหรือเป็นสิบรอบก็กลับมาดูได้จนกว่าเราจะเข้าใจ เพราะเรื่องนาฬิกากับเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะนักเรียน คุณครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยดูนาฬิกาให้เป็น เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับตัวนักเรียนเอง ครั้งนี้คุณครูก็จะฝากไว้เท่านี้ นักเรียนสามารถกลับมาทบทวนได้ตลอดนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาต่อกันนะคะนักเรียน